สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเพชรจาก Suzuki Maharaj Chanthaburi นะครับผมและในช่วงโควิดแบบนี้นะครับลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะกังวลเกี่ยวกับการเลือกดูตัวรถโดยตรงที่โชว์รูมนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะวันนี้เพชรจะมารีวิวให้ดูกับรถสุดคุ้มค่านะครับผมซึ่งก็คือรถรุ่น Swift นะครับผมแต่จะเป็น Swift รุ่นไหน และมีออปชั่นเสริมอย่างไร เราไปติดตามกันได้เลยนะครับ มากันที่ตัวแรกของเราเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Swift จี แอล Sport Edition นะครับที่เห็นสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมนั่นก็เพราะเราจัดเต็มมาให้ด้วย สเกิร์ตรอบคันครับผมสปอยเลอร์หลังเสาอากาศครีบฉลามนะครับแถมยังมีสติ๊กเกอร์ล้อนะครับผมซึ่ง standard ตัวรถเดิมๆนะครับจะเป็นล้อกระทะฝาครอบแต่วันนี้เราจัดมาให้เลยครับผมล้อแม็กนะครับคอสมิด ก้านยกขอบดำนะครับผม undercut สีแดงซึ่งทำให้เข้ากับตัวรถสีแดงสุดๆไปเลยครับผม และที่เห็นอยู่นี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆเลยที่พิเศษไปกว่านั้นลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้ด้วยตัวลูกค้าเองเลยนะครับแล้วไปดูคันต่อไปกันนะครับว่าจะจัดเต็มกันขนาดไหน ดูน้องเล็กกันไปแล้วนะครับผมคราวนี้เราจะมาดูพี่ใหญ่กันบ้างนะครับก็คือ Swift จี แอล เอ็กซ์ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับผมกับชิ้นแรกเลยที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมชุดแต่งสปอร์ตคาร์บอน Kevlar นะครับผมทั้งหน้าและหลังยกชิ้นกันไปเลย นอกจากนี้ยังมีสติกเกอร์ wrap หลังคาสีเทาดำพร้อมด้วยสติกเกอร์ด้านข้างลายคาตานะสุดเท่ครับผมและเพิ่มเสน่ห์กันด้วยล้อแม็กสปอร์ตสี black chrome เท่ๆกันไปเลยครับเวลาขับรถโดนแสงแดดดูวิบวับวิบวับน่าดูเลยครับ และในความแตกต่างของเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือ Swift จี แอล เอ็กซ์ จะมีการเพิ่ม Airbag มาให้ทั้งหมดถึง หก จุดด้วยกันและนอกไปกว่านั้นยังมีระบบดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับผมยังมีระบบ เอ บี เอส ช่วยป้องกันล้อล็อกนะครับระบบ อี บี ดี เป็นระบบกระจายแรงเบรกระบบ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพของตัวรถระบบ ที ซี เอส เป็นระบบป้องกันล้อหมุนฟรีครับแต่ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับระบบป้องกันความปลอดภัยทั้งหมดอันนี้ยังไม่พอนะครับแล้วเรามาดูกันว่าทางโชว์รูมเราจัดอะไรมาให้บ้างเกี่ยวกับระบบป้องกันความปลอดภัยเพิ่มเติมครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับผมภายในที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับกับคันนี้ก็คือจอ Android ครับผมซึ่ง Swift จี แอล เอ็กซ์ ปกติเนี่ยจะไม่มีจอ Android มาให้นะครับแต่ครั้งนี้เราจัดเต็มมาให้เลยครับผมกับจอ Android ที่มาพร้อมกล้องมองหลังและกล้องหน้าที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้นอกจากนี้ยังเสริมด้วยออปชั่น Lane Departure Warning System หรือระบบแจ้งเตือนเมื่อเราขับออกนอกเลนครับลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผมเวลาขับรถออกนอกเลนก็จะมีระบบนี้คอยแจ้งเตือนลูกค้านะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้วนะครับผมที่เพชรได้เกริ่นไว้ตอนแรกเกี่ยวกับระบบ safety นั่นก็คือระบบ BSM นั่นเองครับหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนั่นเองครับ โดยระบบนี้จะทำหน้าที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถวิ่งมาทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาเพื่อป้องกันการเปลี่ยนเลนที่เรามองไม่เห็นรถระบบจะแสดงสัญญาณไฟเตือนที่กระจกและจะมีเสียงเตือนดังขึ้น เอาละครับเดี๋ยวเพชรจะลองสาธิตการทำงานของมันให้คุณลูกค้าทุกท่านดูนะครับอันนี้นะครับเพชรจะเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับมันก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นนะครับแล้วก็จะมีระบบไฟแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างด้านขวาให้เรานะครับ และถ้าหากเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับผม ตัวสัญญาณตัวนี้ก็จะมีแค่สัญญาณไฟแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างแต่จะไม่มีสัญญาณเสียงนะครับ คุณลูกค้าคิดว่าระบบ BSM เนี่ยต้องเสียเงินเพิ่มใช่ไหมครับแต่เพชรบอกได้เลยว่าไม่เสียเพิ่มเลยสักบาทเพราะเราจัดให้คุณลูกค้าเลยฟรีๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Swift วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราแถมให้แบบจุใจจริงๆครับผมเป็นไงกันบ้างล่ะครับครับดีใช่ไหมล่ะครับและท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจ Suzuki Maharaj Chanthaburi เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับและครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอให้คุณลูกค้ามาคอยติดตามกันนะครับผมวันนี้เพชรขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ